สอง
ครับก็ฝากงาน จี สาม เอ่อ Content Award นะครับ ก็เป็นงานเล็กๆนะครับที่จัดขึ้นเพื่อจะให้คอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์ เอ่อที่เป็น mass content ดีกว่านะครับที่ทุกคนอยากให้สู่ออกสู่การถูกจุดดู แล้วก็การถูกออกสู่สาธารณะนะครับ ได้เป็นที่ชุมชนรวบรวม แล้วก็มาเป็น festival เล็กๆ ที่เราจะได้อบอุ่นกันนะครับไปเจอเจอกันทุกๆปีนะครับผม
ในอนาคตมองไว้ยังไงพี่
ก็ในอนาคตคิดว่าเอ่อมันคง worldwide ขึ้นนะครับ ก็อยากมันคงมีหนังต่างประเทศเข้ามาใน festival เรา แล้วก็ ทุกๆคนคงได้ดูหนังที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ ที่ไม่ใช่แค่มีหนังในประเทศไทย เราก็จะได้ดูได้ดูหนังที่ไม่ใช่หนังฮอลลีวูดโดยตรง ก็อาจจะมีหนังฝรั่งเศส ญี่ปุ่นนะครับ ที่เป็นหนังที่เราไม่เคยดูในประเทศไทยมาก่อน ก็จะ เราก็จะจัดกิจกรรมเพื่อจะให้ภาพยนตร์เหล่านี้ผู้กำกับนะครับได้มาพบมาเจอกัน แล้วก็ได้เป็นช่องทางหนึ่งในการเผยแพร่คอนเทนต์เหล่านี้สู่คุณผู้ชมนะครับ ให้มีช่องทางที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ
อ่ะสำหรับวันนี้งานขอบคุณ ขอบคุณเลยครับ
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆในวงการภาพยนตร์นะครับ ที่ตั้งแต่เอ่อเริ่มผมเริ่มทำหนังจนมาถึงวันนี้นะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนจากพี่ๆในงานนี้แหละนะครับ ทุกๆคนจนหนังผมได้ไปสู่การฉายในต่างประเทศ แล้วก็ไปสู่การรับรางวัล festival อื่นๆมากมายนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ